สวัสดีค่ะ มาเป็นตอนที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับทริปเชียงใหม่ของเรา ตอนนี้นะคะเวลามาประมาณห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตีห้ากว่าๆหรือหกโมงนะคะ กระเทยสามนางก็ตื่นกับไฟตื่นกันแต่เช้านะคะ เพื่อจะไปไหนคะ ไปดูทะเลหมอกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ตอนนี้เรารถคันนี้นะคะสังเกตนะคะซูมเลยค่ะ มีแค่เราสามคนค่ะเท่านั้นค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะกระเทยรวยค่ะ กระเทยเปย์ค่ะ เมาค่ะ เออว่าไม่ได้พัน
หมอเท่าไหร่หมอเท่าไหร่
พันสามค่ะ ต่อจากพันสี่แล้ว ตอนนี้ขอต่อจากพันสองจะได้หาตรงตัวเขาก็ไม่ให้ เนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกกันเนาะแต่บอกว่าที่นี่หนาวมาก
ควันควัน
เชื่อไหมว่าหนาวมากทุกคน
อ่า อ่าช่วยกันวน
โอเค เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกกันค่ะ ตอนนี้หนาวมากจริงๆหน้ายังไม่ได้แต่งเลยค่ะ รีบมากรีบไฟเวอร์ค่ะ
เอาก่อนหน้านี้แต่ไม่
ไม่ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะเข้าเมืองกันนะคะ เพื่อไปตามหากองทัพนักกีฬาจุฬากันค่ะว่าเขาอยู่ที่สนามไหนกันเราจะไฟที่ตามหานักกีฬาจุฬาอยู่นะคะว่าเรามาเชียร์กีฬามหาลัยค่ะว่าเขาอยู่ที่เรามาเชียร์กีฬามหาลัยเราต้องมาเชียร์กีฬามหาลัยค่ะเจอกันค่ะ